ฮ้องหยัง สามแยกเหรอ
สี่แยก
อ๋อ สามแยกหรือสี่แยก บอกดีๆ
สี่ สี่ สี่
สามก็ได้ สี่ก็ได้ ก็หนึ่งสามก็หนึ่งสี่ นัดกั๋นตรงไหน สามก็ได้ สี่ก็ได้ อี้เนาะ สามแยก เอาตี้แบบตี้มีร้านเจ้า หนาวเถอะ เตียงก็ยังหนาวอยู่เลย ตอนนี้ออกจาก หื้อลุงนั่งอยู่ร้านคอฟฟี่รอเจ้า แล้วก็ข้าเจ้าจะเดินไปเซาะซื้อเมี่ยง หันกาดอยู่หั้น เมี่ยงดอยสะกาดเนี่ย ถิ่นมะแขว่น แดนหมอก ดอกเมี่ยง เสียงพิ คือชุมชนเสียงพิเนี่ย เปิ้นจะมีปี๋ละครั้งเจ้า เปิ้นจะมามีก๋านเต้นพิ พิก็คือทำมาจากกระบอกไม้ไผ่เจ้า เป๋นเสียงดนตรีของคนลัวะเจ้า เปิ้นฮ้องพิ เอ้า วิ่งมาทำไม เขากลัว <laughs> มันวิ่งตามมากัน กำลังจะมา มีหมาวิ่ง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 มา อาจจะมาทักทาย เรามาแอ่วร้านก๊า นี่ ป้ามีเมี่ยงขายก่อเจ้า เปิ้นฮ้องตังเพมาแอ่วต้องเซาะซื้อเมี่ยงอี้แหน มีคนหลานบอกมา มาสะกาดซื้อเมี่ยง โอ้ย บ้านสะกาดใต้อี้เนาะเจ้า ในนี้ยังมีหมู่บ้านอยู่ก่อเจ้า
อันนี้เป็นหมู่บ้าน
มันมีสี่หมู่บ้านน่ะ อันนี้สะกาดใต้ สะกาดเหนือ สะกาดกลาง ภูกอก มันจะมีสี่หมู่บ้าน
เออ ตะกี้ไปสุด
นู่นเลยเหรอคะ
เจ้า อ๋อ <laughs> เลยว่า เออ มาเซาะซื้อเมี่ยงก่อน อันนี้เป๋นของบ้านเฮาก่อเจ้า
ใจ้ ของบ้านเฮานี่จ้ะ
อะโวคาโดก็แม่นก่อเจ้า
ใจ้
อะโวคาโด อันนี้ก็บ้านเฮาเนาะ เสาวรส ถุงกี่บาทเจ้า อ๋อ เอาสามถุง อะโวคาโดนี่เหรอเจ้า เหรอ อะโวคาโดบ้านเฮานี่นะ มันจะจีนเนาะ อันนี้บ่แคนเนาะ นี่เหรอ อันนี้กับถิ่นบ่แคน กับถิ่นบ่แคนกับบ้านเฮาเนาะ เจ้า เออ
ชาวบ้านเอามาขายอย่างเนี้ย แล้วก็รับซื้อขายต่อ
รับซื้อต่อไอ้เนาะ
เป็นส่วนกลางให้ชาวบ้าน
เพราะแถวนี้เป๋นสถานตี้ท่องเที่ยวเนาะเจ้า
ค่ะ
อันนี้ นี่ก็เผือกบ้านนี่
ค่ะ
หน้าหนาวหมกเผือกเนาะเจ้า
มีเผือกมีมัน ตอนนี้มันก็ยังบ่ขุดนะ
อ๋อ มันยังบ่ขุดอะเนาะ อ่ะ อยากชอบอันนี้เนี่ย อะโวคาโด เออ ถุงละ 20 บาทนี่เนาะ
ค่ะ
ไม่อยากต่อเลย สามถุง อันนี้ เออ อันนี้ก็ 50 บาท
ค่ะ
โลนึ่งเหรอคะ ดูถึงก็เป๋นแก่นเนาะ
น่าถึงเลยค่ะ
ถ้าเป๋นของบ้านเฮาอี้ก็จะชอบกิ๋นอยู่นะ ถ้าว่าเป๋น เตื้อเฮาซื้อมามันจะเสียเนาะ มันเน่าเนาะ เอาสองถุงก็ได้เจ้า
ค่ะ
แล้วก็ ถุงใหญ่แล้วก็อันนี้สาม อะโวคาโด อ๋อ แล้วนี่ขายอย่างนี้ ขายก๋วยเตี๋ยวก่อเจ้า
อันนี้เป็นลูกชิ้นส้มตำ
อ๋อ ลูกชิ้นส้มตำ
อันนี้เอาก่อค่ะ
เอาเจ้า เลือกหื้อ เอาตี้กิ๋นแบบคะๆ กั๋นได้เจ้า
ค่ะ อันนี้
มาอุดหนุนสินค้าชุมชนมาแอ่ว ดอกนี่งามงามเนาะ มันอาจจะอยู่ตี้อากาศเนาะ ดอกกุหลาบก็หอมหอมเจ้า
กระโดดอยู่เหมือนกั๋น ไหนๆ ก็เหมือนกั๋น เพราะว่าเรื่องรสชาติเนี่ยมันจะอยู่ตี้อากาศ
เออ แม่น
เขาจะเปรียบกับกั๋นบ่ได้หรอก
เจ้า นี่ ลอง ชิม ชิม ชิม
ลอง แต่ตอนไหนมันจะเป๋นตี้อะ แต่ว่ามันหมดแล้ว เลยบอกว่านั่นนี่ ปกติเขาก็ขายแพงอยู่ดอก แต่ไม่กล้า
มันน่าจะอยู่ตี้อากาศเนาะเจ้า นี่มันก็เมี่ยงตี้เปิ้นหมักกั๋นเองนี่เจ้า
เนี่ย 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 จะเอามาขายเป๋นถังๆ นี่อะ
เฮาบ่ซื้อเป๋นถัง เฮาซื้อเป๋นกำบ่ได้
เป๋นกำ ได้ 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 แม่ก๊าก็มาขายหน่อยอยู่แล้วล่ะ อันนี้คือดองนี่เกลือนะ
เอาเหรอ
บ่ใจ้เชื้อราเชื้อหยังนะ
เป๋น อันนี้ต้องดองเกลือ เปิ้นต้องเอาดองกั๋นหมด
ดองเกลือ หมู่บ้าน ต้องใจ๊เวลาเป๋นเมิน อันนี้พวกดองนี่คืออัน มันเป๋นผลไม้ป่าเนี่ย เป๋นเขาควายเนี่ย
อ๋อ บ่าเขาควายส้มๆ อันนี้ไข่หยัง
ไหน อ๋อ ไข่ไก่
เฮ้ย
ไข่ไก่คือว่ามันหยิบจากปุ้นมาพอดีหมากิ๋นมัน
เนาะ แล้วกิ๋นได้กาเจ้า ไปต้ม
บ่ได้อะค่ะ เพราะว่าจะเอามาหื้อแม่มันฟักจะได้ อ๋อ แต่ใหญ่โมงมัน
อ๋อ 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 แต่เขาฟักเป๋นไข่บ่ได้มันก็
ฟักเป๋นไข่
นึกว่าขายจะซื้อต่อไปต้มกิ๋น
ลูกไปยกมันไปลองหาลูกมันกันเนาะ
ไม้กวาดในรถเขาก็ไม้กวาดนี่ก็ทำเองเหรอคะ
ทำเป๋นกลุ่มป้าบ้านเปิ้นทำเนาะ
อันกี่บาทเนี่ย
ส่งต๋ามราคา 60 บาท แต่ใจ๋ดีมาก
ซื้อสักอันเหรอ คนแอ่วหลายก่อเจ้า
ก็หลายอยู่เนาะ หลายมันก็เป๋นบางช่วงเนาะ ช่วงวันหยุดอย่างเงี้ย
ได้ตึงไม้กวาด
แต่ส่วนมากเขามาเนี่ยเขาจะมา
นอน
มานอน เขาจะแอ่วตังลุ่มกั๋นนี่แหละ แอ่วตี้
นี่มันขายจะใดนี่เจ้า
กำละ 5 บาท
ขึ้นราคาเนาะ
อันมันตี้จะหมดอะ เขามาขายนี่นะ
5 บาท
ค่ะ
เอา 20 บาท
20 บาท
มันกำนึ่งนี่มันใหญ่ก่อ 20 บาทมีกี่คนนี่ มีบ้านใผฮะ ป้าม่วน ป้าลอย นวล เออ เอาสี่กำ
สี่กำ
เจ้า มันต้องแยกเขาก็ <laughs> ไปปากับหมูว่ามันกิ๋นกั๋นจะได เออ โอ้ ตวยมาก็เจอไข่อยู่ นึกว่าไข่งู อันนี้เป๋นของดองนี่เนาะ นี่มาซื้อเมี่ยง ขึ้นจื้อคือเมี่ยง ตังเพเปิ้นฮ้องชาเนาะ ชาหยังหา อัญชัน ชาเมี่ยง
ค่ะ
เปิ้นปลูกกั๋นแถวไหนเจ้าเนาะ ย่อมหัน
ในใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ ค่ะ ในร่มนี่เลย แถวนี้เป็นหมดเลย อ๋อ ข้างใต้
แล้วเข้าไปขับรถไปแอ่วได้ก่อเจ้า บ่ได้
ได้ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเป็นเนินอะไร
เป๋นเนิน อ๋อ เป๋นเหมือน อ๋อ เตียวไปเนาะ
เตียวเข้าไปค่ะ จอดรถไว้ข้างทางแล้วก็
อ๋อ อ๋อ ถ้าเดินไปอยู่ตรงนั้นถ่ายได้ก่อ
ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ขอบคุณเจ้า เออ มาสกาดเปิ้นบอกต้องดงเมี่ยงนะเจ้า นี่ต้องขออนุญาตเดินเข้า โอ้ ต้องให้เปิ้นแป๋งบ้านกั๋นหลังใหญ่ๆ เนาะ นี่เจ้าทุกคน เราทะลุออกมา จะ ว้าว เสียวมากเลย ใจไม่ถึงอย่ามานะเจ้าเนี่ย เปิ้นจะปลูกใบเมี่ยงกั๋นอยู่ต๋ามปื้นต้นไม้นี่เจ้า แล้วก็เอามาหมักดอง โอ้โห วิวสวยมาก นี่วิวหลังบ้านเจ้า ใครเมาๆ แล้วอย่าเดินมาทางนี้เด้อ นี่ต้นหยังเนี่ย ดูสูงขนาด จะบอกว่าสูง สูง ต้นหยัง เป๋นต้นหยังบ่ฮู้เจ้า โอ้ นี่ เปิ้นจะปลูก ตะกี้ถามน้องเขาแล้วว่า เปิ้นเตียวมาบ่ได้ เตียวก็คือเดินไม่ได้นะเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะปลูกชาต๋ามใต้ต้นไม้สูงๆ สูงๆ นี่ แล้วจาวบ้านเปิ้นก็จะไปเก็บเจ้า แล้วก็เอามาดองไว้ บรรยากาศดีมาก วิวสวยๆ วิวหลังบ้าน
ก็บ้านนี่จะเอามาขายนี่
อ๋อ ขายนี่เพราะว่าแถวนี้มันเป๋นแหล่งนี่เนาะ
มันเป๋นแหล่ง
อุดหนุนแหล่งชุมชน นี่ไม้กวาด ไม้กวาดอันละเต้าใดก็ 60
60 บาท
กำลังดี แน่นเนาะเจ้า
แน่นๆ เพราะว่าก่อนเนี่ยจะเอามาขายเนี่ยจะซื้อมาไว้ใจ๊ ใจ๊พอ โอ้โห พอดูดีว่ะ เดี๋ยวมาขายติดต่อกัน
เออ 60 บาท ไม้กวาด
นี่ก็ด้ามน้อยค่ะเจ้า เออ ด้ามน้อย
ด้ามน้อย นี่ ไหนลองจับผ่อลอเจ้า ด้ามน้อย เออ เฮาต้องไปตัดป๋ายก่อเจ้า
บ่ตัด แม่นี่บ่ตัดนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันหิ้นเองเนาะ
มันจะหิ้นขึ้นมาเนี่ย แต่เนี่ยมันจะบ่หลุดเลย
เอา บ่หลุดมาเนาะเจ้า
บ่หลุดเลย มันจะหิ้นนี่ขึ้นมา แต่ละด้ามนี่นะ คนกรุงเทพฯเปิ้นจะมา เปิ้นเอาไปกำนึ่งเป๋น 10 10 เปิ้นไปแบ่งกั๋นคน
อ๋อ ของฝาก ของฝาก
พี่น้องเปิ้นก็ไปแบ่งกั๋น
<laughs> นี่ หัวเผือกหัวมัน อันนี้เต้าใดนี่เจ้า คิดสตางค์ตวยก่าเจ้า บ่แค่นเฮาก็บ่ฮู้เป๋นหยัง โอ้ แล้วไหนนี่ขายหยังนี่ นี่ขาย อ๋อ อันนี้เป๋นร้านก๊าเนาะ สินค้า เซเว่น มีทุกอย่าง โอ้ มีถุงตวย ถุงปุ๋ย ถุงนี่เฮาเย็บเองก่อเจ้า มันเป๋นกระสอบเนาะ กระสอบใส่ของแล้วเฮาเอามาเย็บ นี่ เคยเห็นก่อ ถุง น้ำเต้า ขนม ข้าว ป้า แล้วนี่งาเก่างาใหม่เจ้า นี่มีงาแล้วกะ
งาใหม่
นี่เมี่ยงนี่เป๋นถุง
เนี่ยเป๋นถุง 10 บาท จะเอาแบบไหน
เป๋นถุงนี่คือใส่เกลือให้เรียบร้อย
จ้า พร้อมกิ๋นเลย มันจะมีเกลือ มีอันน้ำตาล จิบไปน้อยๆ หวานๆ ส้มๆ เนี่ย
แล้วถุงนี่ลอเจ้า ถุงนี่มันขายเต้าใดเจ้า
ถุงนี่อัน แก่น 40 บาท
ถุงเมือง เออ ถุงไฮโซ เหมาะขนาด เออ นี่แหละ ถ้ามาดอยสะกาด ต้องมาอมเมี่ยง เดี๋ยวเราจะให้ดู เนี่ย ใบชาต้นเมี่ยง เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเมี่ยง มาดอยสะกาด อันนี้แหละขึ้นชื่อของดอยสะกาดคือเมี่ยงเนาะ เปิ้นฮ้องเมี่ยงเนาะ
ค่ะ
เจ้า ขอบคุณเจ้า ต้นเมี่ยงนี่
จ้า จ้า
เออ นี่ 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 ทุกคน ใครเห็นเจ้า นี่ นี่ เนี่ย เปิ้นฮ้องต้นเมี่ยง ต้นเมี่ยงพันปี มันจะมีต้นใหญ่เหมือนก่อเจ้าป้า กั๋วปะเลิดนะ เดี๋ยวป้าไปผ่อก่อน ปะเลิดตกดอยกับตั๋วใคตั๋วมันเจ้า นี่ อันเนี้ย ใบเมี่ยง
นั่นน่ะ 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 ต้นใหญ่ๆ นั่นน่ะ ตอนนี้คือต้นกระโด
อันไหน
นี่กระโด
อ๋อ นี่กระโด
แม่ก่ำลังถางมันอยู่ว่ามันหก
เอาไว้หยังเจ้า
กระหน่วยมัน
อ๋อ อะโวคาโด
เออ
อ๋อ ต้นกระโด
ต้นกระโด
เออ ตังเพชรเปิ้นฮ้องกระโด
ตังเปิ้นฮ้องหยัง
อะโวคาโด
เออ อะโวคาโด
เออ ตัวนี้
ง่ายอะ กระโด
เออ ไอ้กระโด เอี้ยเนาะ ง่ายดีเนาะ ต้นกระโด นี่ต้นหยัง เสลียม
บ่ใจ้แล้วจ้ะ
เหรอ
มันแต่เปิ้นฮ้องต้นของมะเฮียน
มะเฮียน เออ นี่ใบเมี่ยงเจ้า เนี่ย ทุกคน วันนี้เฮาจะมาเป๋นซุกขี้เมี่ยง เปิ้นฮ้องซุกขี้เมี่ยงเนาะ คนขี้เมี่ยงนี่บ่ใจ้ คือคนมักเมี่ยงเนาะ
คนมักเมี่ยง คนขี้เมี่ยงนะ
<laughs> จริงๆ แล้วเมี่ยงนี่เปิ้นเป๋นอาหารไว้สำหรับต้อนรับแขก มันคล้ายๆ ชาเนาะ
คล้ายชา
เหมือนคน
ไอ้พวกไอ้บ้านป่าเมืองเถื่อนน่ะ หรือสกาดดีน่ะ เขาจะไปทำเป็นทำชาเมี่ยง ชากาแฟ ชาขิง เขาจะมีขายอยู่นะ หน้าร้านเขานะ
ตี้ไหนก็เจ้า
แต่บ้านป่าเมืองเถื่อนตรงนี้นะ เคยไปปอไก่
เอ้าเหรอ จื้อบ้านป่าเมืองเถื่อนนี่เหรอ
ป่าเมืองเถื่อน แต่ว่าเจ้าของเป๋นเจ้าของสกาดดี แต่บ่าเดี่ยวมันขยายสาขาไง เพราะสกาดดีมันขึ้นดอยไป ไปขึ้นไปเยอะ แต่ว่าไอ้ป่าเมืองเถื่อนมันจะอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆ ตังเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวแวะดู บ้านป่าเมืองเถื่อน
มันจะมีของฝาก
อ๋อ ของฝาก
เหมือนชาเมี่ยง ชาขิง ชาอย่างนี้นะ
เออ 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 บ้านป่าเมืองเถื่อนนี่เนาะ คนตังเพศเปิ้นถ้าจะอายุยืนเนาะ คนอายุยืนสุดนี่ในหมู่บ้านนี่อายุเต้าใดยาย อายุเต้าใดนี่เจ้า
เกิด 88
ฮะ
เกิด 88
88 นี่มันกี่ปี
ก็ 78
78 โอ้ ถ้าคนตังลุ่มเฮาก็มอง 60 เนาะ เจ้า ดูแข็งแรงขนาด
มันกระด้างแล้ว
บ่ อะหยังกระด้าง
ก็ตึกเมาอี้แล้ว มันบ่ลั่นบ่ลงแล้ว ก็ตึกเมาอี้ย่าง
จะบ่ขึ้น จะบ่ลงไหมนะ
เปิ้นดูแข็งแรงเนาะ มันเหมือนเฮาได้ออกกำลังกายเนาะ เดินขึ้นเดินลง
หันเฮาปลูกเสาหันกะ
เออ
เปิ้นก็เดินไปเนี่ย เดินไปเดินมา
เนี่ยเปิ้นหันเฮาปลูกเสาหัน เออ เนี่ยปัดคนเดียว แป๋งห้านหั้นนะ
อ๋อ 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 เจ้า อันนี้มาแอ่วกับเจ้าบ้านเปิ้นม่วนๆ เจ้า น่าแอ่ว สามแยกเหรอ
สี่แยก
อ๋อ สามแยกหรือสี่แยก บอกดีๆ
สี่ สี่ สี่
สามก็ได้ สี่ก็ได้ ก็หนึ่งสามก็หนึ่งสี่ นัดกั๋นตรงไหน สามก็ได้ สี่ก็ได้ อี้เนาะ สามแยก เอาตี้แบบ ตี้มีร้านก๊านะมันเนาะ เจ้า สามแยก สี่แยก โอ้โห นี่ซื้อน้ำแข็ง น้ำแข็งตรงเพศอาจจะแปงเนาะเจ้า กว่ามันจะขึ้นมา 20 บาท เพราะว่าต้องคนตังปัว ต้องเอาขึ้นมา อ๋อ ของถ้าใครจะกิ๋นเมนูเย็นนี่ต้องแปงน้อยตังบนเพน่ะเนาะ บรรยากาศดีเจ้า บรรยากาศดีดีเนาะ แอ่ว ขอบคุณเจ้าผู้ใหญ่ โอ้ย หมาน้อย ดูหมาน้อยเนี่ย หมาน้อย น่ารักขนาดต๋อนน้อยๆ นี่นะ แอ่วได้ ไม่แอ่วก็ ใครแบบไม่แอ่วก็ไม่แอ่ว มาซื้อของนี่เลย ป้าหยังก็เจ้านี่ บอกหน่อย จื้อป้าหยังเจ้า ป้านี ป้านีแห่งดอยสะกาด
ป้านีเซเว่นเว่นนี่
ป้านีเซเว่นสี่แยก อันนี้เปิ้นฮ้อง
ขึ้นไป ขึ้นไปนี่นะ
เจ้า
แอ่วบ่ก็ได้เนาะค่ะ บ่นั่น อ๋อ บ่ฟัง มันจะมี อบต. แต่มันจะมีตี้สูงนะ
เจ้า
ถ่ายวิวได้พอ อบต. ตั้งมันจะมีลานจอดรถจอดหยัง
อ๋อ บนตี้ของ อบต. น่ะ
จ้ะ
เจ้า
มันก็เป๋นก๋างใจ๋หมู่บ้านน่ะ
อ๋อ ตี้ อบต. นี่นะ จ้ะ กี้บ่ได้ขึ้นไป เหมือนฝนจะตกเนาะเจ้า มีก้อนเมฆเจ้า ขอบคุณนะคะ ยาย ไป ถ่ายรูปติดปะ เอาท่าน นี่ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ นี่ ป้านี ป้านีเซเว่น ดอยสะกาด ใผมาแอ่วดอยสะกาดแวะร้านป้านี มีทุกอย่าง จ้า บ๊ายบาย ไม้กวาดสะกาด อันนี้คืออะโด้กับกระทกลก และนี่อีกอย่างหนึ่งที่มาดอยสะกาดพลาดไม่ได้คือ เมี่ยงเจ้า เมี่ยงก็คือชาอัญชัน อาสัม ชาอัสสัม มัดละ 5 บาท นี่ไปไหนมาเจ้า เก็บเมี่ยง ไหนพอเหรอ เก็บเมี่ยงมาดองก่าเจ้า
ใบของมันนั่นน่ะ
โอ้ เฮาต้องเอามาดองก่อนเนาะเจ้า บ้านอยู่ไก๋ก่อเจ้า อยู่บนนี่ นี่เจ้าบ้านเปิ้นก็ไปเก็บเมี่ยงเจ้า ขึ้น แข็งแรง แข็งแรง การออกกำลังกาย